โฮมโปรผนึกกำลังร่วมกับเบเยอร์นะคะส่งมอบนวัตกรรมสีทาอาคารเพื่อบ้านเพื่อโลกนะคะแถลงข่าวเปิดตัวสี BegerCool Diamond Ultra Shield สิบเจ็ด นะคะสีทาอาคารเกรดทนนานกว่า สิบเจ็ด ปี พร้อมชูจุดเด่นนะคะบ้านเย็นลงสูงสุด หก องศา ตอบโจทย์การประหยัดค่าไฟให้กับเจ้าของบ้านนะคะและช่วยลดปริมาณคาร์บอนให้แก่โลก พร้อมเดินหน้าขับเคลื่อนสังคมและสิ่งแวดล้อมร่วมกัน ภายใต้แคมเปญนะคะ Saving the World Together เชิญชวนทาสีผนังบ้านช่วยกันลดโลกร้อนด้วย BegerCool Diamond Ultra Shield สิบเจ็ด ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา โดยมีนายธีรพงศ์นะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัท โฮมโปรดักส์เซ็นเตอร์ จำกัดมหาชน พร้อมด้วยคุณปิยนาถนะคะรองประธานบริหารบริษัทเบเยอร์จำกัดให้เกียรติเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นความร่วมมือพิเศษนะครับที่ที่เราได้มีความร่วมมือกับ vendor สีเบเยอร์นะฮะอันนี้เราถือว่าเป็นเป็น partnership ที่สำคัญนะครับในก้าวแรก และคิดว่าคงมีก้าวถัดไปที่เราจะมีความร่วมมือในการที่จะ launch สินค้าพิเศษพิเศษนี้ให้กับลูกค้าของ โฮมโปร ครับซึ่งการมีสีตัวนี้เนี่ยจะทำให้ โฮมโปร เนี่ยมีความแตกต่างไปจากคู่ค้ารายอื่นๆนะครับและในขณะเดียวกันความแตกต่างนี้เนี่ยเป็นความแตกต่างที่สร้างคุณค่าให้กับลูกค้าของ โฮมโปร ได้นะครับเพื่อทำให้เกิด customer success นะครับเนื่องจากว่า เป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการจากการที่มีสีที่มีคุณภาพทนทานนะครับยาวนานมากที่สุดแล้วก็มีที่เราที่เดียวเป็นเป็นพิเศษจริงๆสำหรับลูกค้าโฮมโปรในประเทศไทยด้วยครับ
ค่ะก็ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วในตลอดระยะเวลาที่ยาวนานของเบเยอร์นะคะเรามุ่งในการผลิตสินค้าที่เป็นสินค้านวัตกรรมอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีสินค้าต่างๆออกมาสู่ตลาดมากมายแต่ว่าถามว่าทำไมเราถึงมองว่าทาง โฮมโปร เนี่ยเป็น partner หรือว่าเป็นพันธมิตรที่สำคัญนะคะก็ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วถ้าเราไปดูในเรื่องของพันธกิจหรือว่าในเรื่องของความปณิธานของบริษัทเนี่ยเรามีสิ่งหนึ่งที่คล้ายกันนะคะของเบเยอร์ก็คือ Eco Wellness Innovation นอกเหนือจากการที่ผลิตสินค้าแล้วเนี่ยเรายังมีความรับผิดชอบในสังคมด้วยนะคะก็ดูแล้วเนี่ยมีจิตอาสาที่ตรงกันก็เลยอยากจะนำสินค้าที่เป็นนวัตกรรมที่ดีที่สุดของเบเยอร์มาจัดจำหน่ายเพื่อให้ผู้บริโภคที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยได้มีโอกาสได้ใช้สินค้าที่ดีค่ะ มันเริ่มต้นจากในเรื่องของวิธีการผลิตเลยค่ะเครื่องจักรที่เราใช้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีหนึ่งเดียวในเอเชียนะคะเรียกว่าเป็นเอวิทนะคะซึ่งในเรื่องของกระบวนการผลิตเนี่ยทำให้ปล่อยคาร์บอนลดลงประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับกระบวนการผลิตเดิมนะคะแล้วก็ตัวสินค้าเองเนี่ย มีทั้งคุณสมบัติในเรื่องของการที่เป็นเสมือนฉนวนป้องกันความร้อนนะคะ สะท้อนออกไป เก้าสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความร้อนในตัวบ้านลดลง ในการที่อยู่ภายในบ้านก็เย็นขึ้นนะคะ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็ลดลง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่าไฟก็ค่อนข้างที่จะแพงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกเหนือจากในเรื่องของนวัตกรรมที่เย็นแล้วเนี่ยยังช่วยให้เย็นใจด้วยนะคะ เย็นกระเป๋าด้วยค่ะ
จริงๆสำหรับความร่วมมือในครั้งนี้เนี่ยต้องต้องขอบคุณทางสีเบเยอร์เป็นอย่างมากนะครับที่ได้ ร่วมกันกับเราในการที่จะนำเสนอสินค้าให้กับกลุ่มลูกค้าของ โฮมโปร ซึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นคนรักบ้านนะครับแล้วก็มีกำลังซื้อสูง ในในลักษณะของความร่วมมือเนี่ยเป็นการเรียกว่าร่วมมือกันอย่างถูกฝาถูกตัวนะครับเพราะว่าเป็นสีเกรดดีที่สุดในสำหรับกลุ่มลูกค้าที่มีความต้องการใช้สีที่เกรดดีอย่างนี้เนี่ยโฮมโปรเนี่ยน่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นบนบนความภาคภูมิใจนี้เนี่ยเรา เราเรียกว่าเราดีใจที่ได้นำเสนอสินค้าเพื่อที่จะตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริงนะฮะเพราะว่าโฮมโปรเองเนี่ยเล็งเห็นถึงเรื่องของความพึงพอใจของลูกค้าแล้วก็คำนึงถึง Customer Success เป็นหลักครับโอ้ตอนนี้มีโปรดีเลยนะฮะคือซื้อสีที่เราเนี่ยนะครับตอนนี้หนึ่งถังลดเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็มีสินค้าพรีเมียมที่จะแถมให้อีกมากมายหลายรายการเลยครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามกิจกรรมดีๆนะคะจากทาง โฮมโปร แล้วก็เบเยอร์นะคะผ่าน โฮมโปร ทุกสาขาและช่องทางออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของ โฮมโปร ดอท คอม หรือที่เว็บไซต์ของ เบเยอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลยนะคะ